สวัสดีครับ เดี๋ยวกับผม SnackTech นี่คือเกม DRIVE ZONE Online ก็จะมีทั้งข่าวดีและข่าวเสีย ข่าวดีและข่าวร้ายดิ เออ แต่ว่ามาดูนี่ก่อน อันนี้เป็นรถ พอร์ชนะ พอร์เช่ของไอตัว Taycan ก็จะเป็นรถรถไฟฟ้า บางคนอาจจะเข้าใจผิดอยู่ว่ามันเป็นรถ เอ่อ เทสลา เทสลา เออ เนาะ บางคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่ ก็ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องเลี้ยว ก็ถือว่าเป็นรถที่แรงนะ รถไฟฟ้าแรงบิดมันเยอะ แรงบิดมันสูง ดูดิ แรงบิดค่อนข้างสูงเลย แต่ถ้าว่าไม่ ไม่ ยังไงอะ ไม่ซีเรียสเรื่องเลี้ยวอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งสำหรับแรงบิดนะ แรงบิดมันเยอะ เลี้ยวอาจจะแข็งๆไปบ้าง เพราะรถมันสองตันน่ะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะ น้ำหนักตัว ก็โอเค ก็ถือเป็นรถที่ดี ดีสำหรับคลาส A ที่มันเอาไปชนคลาส S ได้ ชนกับคลาส S บางคันนะ พอสู้กันได้อย่างเงี้ย สนามแรกก็ที่หนึ่ง ใส่ๆไป อ่า ที่หนึ่ง ดูสนามสอง อ๋อ แต่ที่ผมบอกว่ามีข่าวดีและข่าวร้ายก็คือ เอาข่าวร้ายก่อนเนาะ ข่าวร้ายคือรหัสเนี่ย ที่ผมรีวิวใช้รีวิวอยู่เนี่ย คือโดนแบนไปแล้ว โดนแบนไปก็น่าจะโดนเรื่องช่วงที่ว่ามีการปั๊มของกันอะ แล้วผมไปประกาศรับหาหาซื้อเงินไง แล้วตอนนั้นแลกเปลี่ยนกัน ผมซื้อผมรับซื้อเงินใช่ไหม ผมไม่ได้ใส่ของอะไรไปในช่องไง มันก็น่าจะตีว่าเป็นการย้ายของอะแหละ ก็เลยน่าจะโดนตรงจุดนั้น ก็สำหรับใครที่เล่นอยู่หรือยังไม่โดนมาถึงตอนนี้ก็ระวังตรงนี้กันด้วยเนาะ อาจจะรับเขาจะตีว่าเป็นรับของโจรเงี้ย เป็นการย้ายของเงี้ย ก็ระวังจุดนี้ด้วย สำหรับข่าวดี โดนแบนไม่เป็นไร ผมยังไม่เสียดาย เพราะยังไม่ได้ อีโว ไอตัวแอตตันมาติน ไอตัวนั้นอะ ไอตัวกล่องม่วงอะ เออ ผมยังไม่เสียดายเท่าไหร่ แต่ก็เสียดายตรงที่มันเวลแปดสิบเอ็ดแล้วอะ เสียดายแค่เวลอย่างเดียว แต่แค่อย่างอื่นมัน มัน มันไม่เสียดายหรอก ถือว่าเล่นคุ้มอยู่ ก็เดี๋ยวปั้น ไอ ดี ใหม่ เล่นใหม่ ไม่เป็นไร เนี่ยข่าวผมก็มีแค่นั้นแหละ มาเรามากลับเรื่องการรีวิวกันต่อ ก็เนี่ยแหละตามที่ผมตามที่รีวิวให้เลยว่ามันเป็นรถที่ว่าแรงบิดสูง ไม่ต้องกลัว อุ้ย <coughs> อีกแล้ว ทุกคลิปต้องมีการชนเกิดขึ้นอืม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  ขอเบียดสักทีเถอะ โดน อืม มาสนามสาม สนามนี้จะเห็นความเร็วสูงสุดที่ชัดที่สุดละ เพราะรถไฟฟ้ามันจะวิ่งได้ นิดหน่อย นี่ดูพอรอบปลายๆเริ่มช้า ก็จะได้ สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตันตันแค่นี้วิ่งไปต่อไม่ได้ละ เดิมถึง เหมือนเดิม ถึงทางโค้งก็เบรกนิดนึง อย่าไปชน รถดูรถมันค่อนข้างคุมยากนิดนึงนะมันมัน รถมันสองตันอะเลี้ยวยาก ดูดิดูดิดูดิ เลี้ยวค่อนข้างยากนะ ก็สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องการเลี้ยวก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีคันหนึ่ง สนามที่สี่สนามสุดท้ายแล้ว เพราะผมเล่นคลาส S อะคลาส S ตอนนี้ว่า ไอ ดี นี่นะ ผมเจอคันนี้ผมโคตรหงุดหงิดเลย เพราะรถผมเป็นคนเอ้ยเป็นคันที่ว่าออกตัวช้าปากินี่ เจอรถไฟฟ้าไป แทบจะกุมขมับเลยมาเอาตรงทางโค้งเอาหาแซงเอาตรงทางโค้ง มีชนบ้างนิดหน่อย ตอนตอนทางเลี้ยวทางโค้งเนี่ย เขาไม่จะไปซีเรียสเนาะ ที่หนึ่ง มา ข้อมูลรถกัน ก็ dynamic แปดจุดสาม control หกจุดสาม แล้วก็เบรก เจ็ดจุดหนึ่ง ก็รถค่อนข้างที่จะเบรกดี ขับสี่ น้ำหนักตันสอง เจ็ดร้อยหกสิบ เอช พี สองร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วสูงสุดเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวกำลังปั้นใหม่อยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แล้วเนี่ยนะ ก็ยังไงก็ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปว่าจะมีรถอะไรมารีวิว บ๊ายบาย